สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่างตักกี้ครับ มาเบิ่ง Sany sy 215 c ครับ ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ครับ รุ่นจอนี่ครับบ่แม่นจอ ทัชสกรีนครับ มาอยู่หนองนะครับ ที่นี่มี Sany 3คันครับเนี่ย ขุดหนองเข้าไปประมาณจัก3 เมตรครับ ตักใส่10 ล้อครับมีโชคขุนครับ วิกเตอร์ครับ ฟังมาครับ ใส่ได้ว่าไรครับ มันล้มครับ ต้องเอาไปเลยครับ เสียงดังค่อยๆครับดังบ่แห้งครับ เครื่องซี่สูบความมันเร็วครับ ประหยัดน้ำมันครับเขาว่า ขุดไปน้ำก็ต้องคันน้ำไปน้ำครับ ถ้าสั้นมัน น้ำมาเละซื่อครับ โอ้แบบไว้ครับ งามสวิ่งแหงไว้ครับ ขุดลงไปก็เป็นดินคล้ายๆคือ ดินดานครับแต่บ่ทันฮอดดินดานครับ บ่เหนียวแห้งครับหวดสบายสบายเลยครับ สลักเป็นซี่หยักลันครับ สลัก ลันลันก็ยังเสียงบ่ได้อัดจระบีแล้วท่านครับ มีลายแยกมาครับรุ่นนี้ ก็งามเหมือนกันครับรุ่นนี้ก็ได้ เต็มแล้วครับไปครับปลานี่ ไป3 นาทีครับเต็มเลยครับ2 นาทีกว่าครับ นี่จะโซ่คุณครับนี่โซ่คุณหัวอีกแล้วครับ มีแต่รถใหม่ๆเลยครับยังรถใหม่ๆเยี่ยมๆเลยครับออกมาลุยน้องโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย ของดีดีซีวินครับ อุ้มเต็มๆเลยครับอุ้มดินเหนียวครับ ดีเนี่ยแต่บ่ติดเมื่อกี้ครับ ติดเมื่อกี้ แบบมุดคิดเลยครับ มุดไปข้าวเดียวนี่ก็ติดข้าวเดียวก็ติดนี่แบบมุดงิดครับ เริ่มจากดังแอดแอดแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยครับเต็มดีแล้วครับ มาแล้วครับโซ่คุณครับ ตายมุนมัดครับรถเรียนน้อง ขุดแล้วแล้วก็สิได้มาพังขั้นกันน้ำลงไปอีกครับนี่ มันขุดแล้วเลี้ยวไปครับเดี๋ยวมาพังขั้นกันลงไปอีก เต็มแล้วครับบาดนี้ ว่าได้บืนหยังแห้งเลยครับ10 ล้อนี่กัน6 ล้อนี่บืนตายไว้ครับ6 ล้อนี่10 ล้อสบายสบายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ